สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิว xsr155 นะครับตัวนี้ เป็นของ Yamaha นะครับ สำหรับใครที่หาอยู่ก็คันนี้นะครับราคาไม่แพง เป็นรถเดิมนะครับตัวนี้เป็นรถเดิมแล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียว นี่นะครับเป็นรถบ้าน ป้ายชลบุรีนะครับตัวนี้3กไก่ชกเชอ2258รถนี้เป็นเครื่องเดิมๆครับเป็นรถใช้งานไปทำงานปกติ สภาพก็เดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ หม้อน้ำครับก็ชุดสีก็สภาพถือว่าโอเคอยู่ตำหนิมีบ้างเล็กน้อยเนาะ ภาษี2565ครับ ตัวนี้หมดเมื่อวันที่3กุมภาก็ประมาณปีหนึ่งแล้วเนาะภาษีหมดก็ไปต่อได้ตามปกติ ระบบไฟติดทุกจุดนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 23,353 กิโล โอเค เดี๋ยวต่อไปเรามาดูมาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์บล็อกนี้เป็น155 cc นะครับเป็นแบบวาล์วแปรผัน เครื่องเดียวกันกับ New R15 ก็นิ่มๆนะครับเสียงเครื่องเงียบมาก โซ่สเตอร์ใช้ยาวๆ ผ้าเบรกหน้าหลังใช้ได้ยาวๆยางยังพอใช้ได้นะครับยางยังพอใช้ได้ เดี๋ยวเรามาดูไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ติดครบทุกจุด ไฟเลี้ยวขวาก็ติดนะครับ เครื่องเย็นอย่างปกติผมไม่กล้าเร่งแรงนะเพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านเกรงใจคนอื่นเขา สวยๆงามๆแบบนี้เลยครับราคาอยู่ที่ 47,900 บาทครับก็มารับเองลดได้นะขายเป็นเงินสดนะครับไม่มีไฟแนนซ์ เงินสดก็ลดได้เช่นเคยนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ 0884670983 โอเคขอบคุณครับ